สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะบอกวิธีการปิดบัญชีทวิตเตอร์นะคะ ก่อนที่จะไปดูวิดีโอฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ วิธีการนะคะเราก็กดเปิดเข้าไปในแอป Twitter ของเราก่อนเลยนะคะ กดเปิดเข้าไปเลยค่ะ พอเปิดแอปเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอกับหน้านี้นะคะ นี่นะคะ พอเจอหน้านี้ปุ๊บเนี่ยให้เรามองไปที่มุมบนซ้ายมือนะคะ จะมีรูปวงกลมๆที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ กดเข้าไปในรูปโปรไฟล์ของเราเลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอกับหน้านี้นะคะ เรามองมาตรงข้างล่างนะคะ ตรงคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ กดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอกับหน้านี้นะคะ ให้เรากดลงไปตรงคำว่าบัญชีนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เลื่อนมาเรื่อยๆ ให้หาคำว่าปิดการใช้งานบัญชีของคุณนะคะ เลื่อนดูเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ปิดการใช้งานบัญชีของคุณนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะคะ เขาจะถามเราว่ามีอะไรอีกบ้างนะคะ ที่เราควรรู้ก่อนที่เราจะกดปิดบัญชีนะคะ ก็คือว่าถ้าเรากดปิดบัญชีอันนี้ไปแล้วนะคะ เราจะสามารถกู้คืนบัญชี Twitter ของเราได้ หากบัญชีของเราถูกปิดการใช้งานโดยบังเอิญ หรือไม่ถูกต้องภายในระยะเวลาไม่เกิน 30 วันที่มีการปิดใช้งานนะคะ ก็คือหมายความว่าภายใน 30 วันนะคะ หากเราจะกู้คืนบัญชี เราสามารถกู้คืนบัญชี Twitter ของเรากลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะกดเราต้องการจะปิดบัญชีนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเลือกตรงปิดบัญชีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ พอเราอ่านรายละเอียดด้านบนต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อควรรู้ต่างๆ เมื่อเราอ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพื่อนๆยืนยันที่จะปิดบัญชีการใช้งาน Twitter นะคะ ก็กดลงไปเลยนะคะ ตรงคำว่าปิดการใช้งานนะคะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย บัญชีของเพื่อนๆก็จะถูกปิดใช้งานไปเลยนะคะ ภายในระยะเวลา 30 วันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนใจที่อยากจะกลับมาเล่นอีกอะค่ะ ก็กลับเข้ามากู้คืนบัญชีนี้ได้ หรือถ้าหลังจาก 30 วันแล้วไม่ได้เข้ามานะคะ บัญชีก็จะถูกปิดการใช้งานไปเลยแบบถาวรนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ